เศรษฐกิจไทยกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งใหญ่ที่มาพร้อมกับความไม่แน่นอนทางการเมือง ซึ่งส่งผลให้ความเสี่ยงต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ นี่คือภาพรวมที่นายเศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย ได้สะท้อนในสัมภาษณ์พิเศษกับบลูมเบิร์กเมื่อวันที่ 3 กันยายน 2568 ที่ผ่านมาแต่จุดที่น่าสนใจและยังเป็นเรื่องที่หลายคนอาจมองข้ามคือการเน้นย้ำถึงปัญหาเชิงโครงสร้างที่ฝังรากลึก ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นโรคเรื้อรังของเศรษฐกิจไทยที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังในระยะ วาว นายเศรษฐพุฒิชี้ให้เห็นถึงภาพรวมเศรษฐกิจไทยในปี 2568 ที่คาดว่าจะขยายตัวราว 2% ในขณะที่ปี 2569 คาดว่าจะชะลอลงเหลือเพียง 1.7% โดยมีสาเหตุหลักจากความไม่แน่นอนทางการเมืองที่อาจทำให้งบประมาณของปีหน้าเกิดความล่าช้า อีกทั้งปัญหาโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่สะสมมานานยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมส่งผลให้ศักยภาพการเติบโตโดยรวมของประเทศลดลงอย่างต่อเนื่อง หากเจาะลึกไปยังปัญหาเชิงโครงสร้างที่ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยกล่าวถึงพบว่าสาเหตุสำคัญคือความสามารถในการแข่งขันของเศรษฐกิจไทยที่ถดถอยลงตามกาลเวลาด้วยความที่ไทยยังพึ่งพาอุตสาหกรรมเก่าอย่างฮาร์ดดิสก์และสิ่งทอเป็นหลักซึ่งไม่ตอบโจทย์กับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและตลาดโลก อีกทั้งยังมีปัญหาหนี้ครัวเรือนที่อยู่ในระดับสูงซึ่งสร้างแรงกดดันให้ธนาคารต้องเข้มงวดกับมาตรฐานสินเชื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคการบริโภคทำให้การฟื้นตัวของรายได้ประชาชนช้าลงและเศรษฐกิจขาดแรงขับเคลื่อนที่จำเป็น ประเด็นหนี้ครัวเรือนยังผสมปนเปมากับความไม่เท่าเทียมทางเศรษฐกิจที่ส่งผลให้ผลประโยชน์จากการเติบโตไม่กระจายอย่างทั่วถึงทั้งนี้ความเปราะบางของภาคธุรกิจ SME ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่อาจทำให้ภาคธุรกิจโดยรวมได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงหากเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย จากนั้นผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยได้เน้นย้ำว่าการแก้ไขปัญหาเหล่านี้จำเป็นต้องอาศัยมาตรการปฏิรูปเชิงโครงสร้างในระยะยาวไม่ใช่เพียงแค่ใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นที่เหมือนกับฉีดยาเตียรอยด์ซึ่งอาจเห็นผลรวดเร็วทันใจแต่ส่งผลเสียในอนาคต ดังนั้นนโยบายที่จำเป็นต้องเร่งดำเนินการประกอบด้วย 1. การปรับเปลี่ยนและยกระดับภาคการผลิตโดยต้องลดการพึ่งพาอุตสาหกรรมฐานเก่าที่มีมูลค่าเพิ่มต่ำเช่นฮาร์ดดิสก์และสิ่งทอและพยายามดึงดูดการลงทุนตรงจากต่างประเทศ FDI ไปยังอุตสาหกรรมที่มีเทคโนโลยีสูงเช่นยานยนต์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งจะเสริมความแข็งแกร่งของห่วงโซ่อุปทานและสร้างงานที่มีคุณภาพ 2. ปฏิรูปภาคการท่องเที่ยวโดยต้องเปลี่ยนจากการเน้นปริมาณนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาสู่การสร้างประสบการณ์ที่มีคุณภาพและมูลค่าเพิ่มสูงเช่นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและสุขภาพซึ่งช่วยเพิ่มรายได้และลดผลกระทบเชิงลบต่อสิ่งแวดล้อม 3. การพัฒนาแรงงานความท้าทายในการก้าวเข้าสู่สังคมสูงอายุอย่างรวดเร็วทำให้จำเป็นต้องสร้างแรงงานที่มีทักษะและคุณภาพเพียงพอ เพื่อรองรับการเติบโตของเศรษฐกิจในอนาคตและลดแรงกดดันต่อระบบสวัสดิการสังคม 4. การเสริมสร้างเสถียรภาพทางการเงินโดยต้องปรับโครงสร้างหนี้อย่างเป็นระบบและให้ความช่วยเหลือกลุ่มที่เปราะบางเพื่อรักษาเสถียรภาพทางการเงินของประเทศในระยะยาว